สวัสดียินดีตอนทเข้าสูา้านเพนดาเททูเดอร์ก่อนอื่นเมื่อเท่ากับใสยาซาแล้วเนาะซางก็ามาออกแบบลายให้ลูกค้าลูกค้าซื้อบีเนาะแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดแล้วมีขนนกและมมนกระเบืออยู่นําเป็นงานผสมผสานนะแล้วเขาก็มาวางตำแหน่งลายอยู่เทิงเงิกเนาะเดอลายนี่ก็ใช้เวลาไปสองชั่วโมงไปงานนี่เป็นงานยาซาซื้อวันเดือนปีเกิดและคนนกจะใช้เปลี่ยนงานขาวดำ แมังก็เบื่อจะใส่เป็นงานสีเนะลูกค้าว่าให้ใส่สีตามใจสร้างเลยสร้างก็จะเลือกเป็นสีดำแดงและสีทะเลจะใส่ตัดกันสามสีนี่เนาะลูกค้าว่าลายนอนแบบนี้ใส่ยาซากับโพล้อดได้ยู่แต่บุู้ว่ารอบหน้านี่ยาวเต็มเขียนเต็มรางได้บอ